สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้มาเจอกับวิทยาศาสตร์ครูเช่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของแรงลัพธ์ค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปรู้จักแรงลัพธ์นะคะ เด็กๆต้องรู้จักแรงนี้ก่อนค่ะ แรงที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งความหมายของแรงนะคะ แรงหมายถึงสิ่งที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ เปลี่ยนแปลงรูปทรงจากเดิม ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ หรือว่าทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้น อาจจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลง หรือหยุดการเคลื่อนที่ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยนะคะ ที่นักเรียนสามารถที่จะ ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยออกแรงหรือว่าไม่ออกแรง เด็กคิดตามไปด้วยนะคะ หิ้วกระเป๋าค่ะ บีบลูกบอล นั่งฟังเพลง นอนหลับ ยกชามอาหาร เตะลูกบอล เข็นรถ ลากเก้าอี้ ดันประตู แล้วก็ดึงเชือกค่ะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ ว่าสิ่งที่ครูช่อยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เนี่ย อันไหนบ้างที่ออกแรง อันไหนบ้างที่ไม่ออกแรง เดี๋ยวมีเฉลยตอนท้ายคาบนะคะ ทีนี้แรงในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราสามารถพบเจอได้สามารถจำแนกออกเป็น2อย่างค่ะ ก็คือแรงที่เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็แรงที่มนุษย์สร้างขึ้น เรามาดูแรงที่เกิดจากธรรมชาติก่อนนะคะ แรงที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงลม แรงน้ำ แรงดึงดูดของโลก แรงแม่เหล็ก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเอง แต่ถ้าเป็นแรงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ ก็จะเกิดจากมนุษย์หรือว่าสัตว์ค่ะ ทีนี้เรามารู้จักแรงลัพธ์กันนะคะ แรงลัพธ์คืออะไร แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางเลยค่ะ ซึ่งเราจะสามารถรู้จักกันมันได้3รูปแบบนะคะ ก็คือถ้าในกรณีที่ดึงไปในทางเดียวกัน หรือ ดึงไปคนละทางแต่แรงไม่เท่ากัน แล้วก็ดึงไปในคนละทิศทางแต่ว่าแรงเท่ากันค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุตั้งแต่2แรงขึ้นไปเนี่ยนะคะ อาจจะเอามาในลักษณะของการที่เข็นไปในทิศทางเดียวกัน นะคะ ในกรณีที่เข็นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องเอาแรงเนี่ยค่ะ มาบวกกับแรงที่มาช่วยค่ะ ซึ่งอาจจะมี2แรง 3แรง 4แรงก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นน้องแมวนะคะ น้องแมว2ตัวนี้มีตัวที่ปั่นจักรยาน1ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเข็นของ ถามว่าแมว2ตัวนี้นะคะ ออกแรงเท่ากันไหม ไม่ค่ะ แมวที่ปั่นจักรยานนะคะ ด้วยมีแรงจักรยานด้วยก็เลยสามารถทำให้ออกแรงได้มากถึง 20 นิวตันนะคะ ส่วนแมวที่เข็นตามหลังเนี้ยออกแรงเพียงแค่ 10 นิวตัน เมื่อเอา2แรงนี้นะคะ มารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับ 20 บวกกับ 10 นิวตัน กลายเป็น 30 นิวตันนั่นเองค่ะ ส่วนภาพนี้เนี่ยนะคะ ยังอยู่ในทิศทางเดียวกันค่ะ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของลูกศรนะคะ น้องแมว2ตัวนี้มาอยู่ฝั่งเดียวกันมาช่วยกัน แต่ก็อยู่ในลักษณะของการที่ 20 บวกกับ 10 นิวตัน เป็น 30 นิวตันค่ะ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของทิศทางตรงกันข้ามกันบ้างนะคะ เด็กๆ น้องแมวตัวที่1เนี่ยจะไปทางด้านซ้ายค่ะ ออกแรง 10 นิวตัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ออกไปทางด้านขวาค่ะ แต่ว่ารอบนี้ออกแรง 20 นิวตัน 2ตัวนี้ออกแรงไม่เท่ากันนะคะ ถ้าในทิศทางตรงกันข้ามกันเนี่ย จะต้องใช้เครื่องหมายลบค่ะ นั่นหมายความว่าต้องเอา 20 ลบกับ 10 นะคะ ก็จะเหลือแค่เพียง 10 นิวตันค่ะ แต่ถ้า2ตัวนี้นะคะ ออกแรงเท่ากันล่ะ ตัวหนึ่งออกแรง 20 นิวตัน อีกตัวหนึ่งก็ออกแรง 20 นิวตันในทิศทางตรงกันข้าม ก็ลบกันนะคะ นั่นหมายความว่าไม่มีผู้ชนะค่ะ มีค่าเท่ากับ 0 ทีนี้คุณครูมีแบบฝึกให้เด็กๆลองฝึกคิดฝึกทำดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีการชักเย่อค่ะ ฝั่งละ3คนนะคะ ทีมกอไก่เนี่ยออกแรง3คน 3แรงไม่เท่ากัน มี 700 นิวตัน 500 นิวตัน 800 นิวตัน ส่วนอีกทีมหนึ่งนะคะ ทีมขอ คนแรกออกแรง 500 นิวตัน คนที่2ออกแรง 400 นิวตัน แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยออกแรง 600 นิวตัน ทีนี้เด็กๆลองคิดดูนะคะ ว่าถ้าหากว่าเราดูจากภาพนี้แล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาไปตอบคำถาม มีทั้งหมด 3 ข้อ 1 แรงลัพธ์จะมีค่าเท่าไหร่ 2 ทีมใดจะชนะ แล้วก็ 3 ทิศทางของแรงลัพธ์จะไปในทิศทางใดค่ะ หลังจากเด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วลองตอบคำถามมาดูนะคะ แล้วเราจะ รู้ว่า เอ๊ะ มันจะสามารถเคลื่อนที่ได้ไปทางไหน เกิดแรงไปทางทิศทางใด แล้วเกิดแรงเท่าไหร่ คนไหนไม่เข้าใจสามารถติดต่อครูช่อกลับมาสอบถามได้นะคะ แต่ถ้าใครเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ บ๊ายบาย